One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Korrakrit F.Y. ครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับ 20 สิ่งในตัวเอง 1. ผมชื่อ Korrakrit F.Y. 2. อายุ 14 3. ผมเพศชายครับ
ไม่ใช่
4. ผมเกิดวันที่ 4 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2549 5. ผมเรียนอยู่โรงเรียนต้นแก้ววิทยาลัยครับ 6. ผมศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 7. ผมอยู่เชียงใหม่ครับ 8. สีที่ชอบคือสีเขียวมิ้นท์นะครับ 9. ชอบอาหารที่มีรสปานกลางไม่รสจัดนะครับ 10 นะครับ เป็นคนมีนิสัยร่าเริงเข้าสังคมได้ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ เป็นคนมองโลกในแง่ดีเสมอ 11 มีเพื่อนสนิทจริงๆอยู่ 3 คน 12 งานอดิเรกคือวาดรูป ร้องเพลง บีทบ็อกซ์ พากย์การ์ตูนและฟังเพลงครับ 13 วิชาที่ชอบคณิตศาสตร์และภาษาต่างประเทศครับ ข้อที่4นะครับ ชอบเล่นเกมแนว RPG และเกมผี 15 เป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัวนะครับ 16 มีเฟซชื่อว่าตูนกรกิจโรบัส 17 ชอบเล่นกับเพื่อนมากกว่าอยู่คนเดียว 18 ชอบปลุกนาฬิกาทุกครั้งก่อนนอน 19 เป็นหนุ่มวายนะครับ ส่วน 20 คือผมชอบออกกำลังกายครับสำหรับวันนี้ธรรมะของครับ เอ้ยนั่นไม่เกี่ยวเท่าไหร่ เป็นคนมองโลกตัด